สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ดูอาจจะนอกสถานที่สักหน่อยนะคะ วันนี้มีมาตามหาลูกค้า มามาดูกันว่าเขามาทำอะไรกันนะคะ กำลังเกี่ยวอยู่เลย ตอนนี้หน้าข้าวโพดนะคะกำลังเกี่ยวข้าวโพด สุดยอด นี่เป็นรุ่น ดี ซี เจ็ดสิบ ตู้แอร์นะคะ เกี่ยวอย่างมันอ่ะ ดูดังดอยอ่ะ ดอยยังขึ้นได้อ่ะ ปะโถ ปกติเห็นแต่ที่ราบอ่ะ เดี๋ยวนี้นี่ ไม่มีปัญหานะคะพี่แรงดีไม่มีตก สุดยอดรุ่นนี้ บอกเลยถ้าไม่มาหน้างานนี้ไม่เชื่อเลยนะว่าเขาเกี่ยวได้อ่ะ วันนี้นัด
Okay.
นัดพี่สมบูรณ์มา จะได้กินแกงไก่ไม่รู้ <laughs> นะคะมาหน้างานนะคะ ลูกค้าของเราน่ารักมากนะคะก็ อยากจะให้มาดูสัมผัสว่ารถ ดี ซี ดี ซี เจ็ดสิบ ตู้แอร์ของเราเนี่ยสมรรถภาพ การใช้งานเนี่ยเป็นยังไงมั่งนะคะไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในโรงนานะคะ อันนี้ตรงนี้นี่ไร่นะคะ งานไร่ไปปั่นข้าวโพดมีหัวเกี่ยวข้าวโพดด้วยนะคะ ของเราก็จะมีชุดเกี่ยวข้าวโพดของคูโบต้าของเรานะคะ ก็จะมีชุด ซี เค เจ็ดสิบ เนาะ ซื้อได้ ตอนนี้มีโปรโมชั่นดีๆนะ เก็บไปเก็บไป อันนี้ส่วนส่วนที่น้อยนะคะ เพราะว่าเราจะมีการนะคะ เกี่ยวเรียบร้อยแล้วเนาะอันนี้ก็จะมีการ นะคะ เก็บ ในส่วนที่เป็น ร่วงหล่นนะคะ แต่ก็มีน้อยน้อย ดูนะ แถวนี้นี่เนี่ย เออสวัสดีค่ะพี่สมบูรณ์วัดโต ว่าสบายดี เออ มามามาวันนี้มาหาพี่สมบูรณ์มีนัดกับพี่สมบูรณ์พักแล้วเหรอที่เกี้ยวอีกบ่
แต่ยังเกี่ยวอยู่ครับผม
เอาเกี้ยวไปเลยเกี้ยวไปเลย
เออเพราะ
อย่าเสียเวลาอย่าเสียเวลา
มัน
โมบ่ต้องเสียเวลาเอาลูกค้าก่อน
ครับผมมัน
เออเงินเขาต้องมาก่อนเนาะมันถามบนได้เดี๋ยวทำกี้อันไป
ไอเหมือนกลัวว่า
ไปขายแล้ว
เออครับผม
เป็นไดเป็นไดกูเท่เท่ว่าฮ้อนบ่ฮ้อนบ่
บ่ฮ้อนครับผม <laughs> ครับผม
บ่ฮ้อนนะอดในยูเตะในอยู่ในตู้แอร์ในตู้แอร์
<laughs> อยู่ในตู้แอร์แต่บ่ฮ้อนครับผม
บ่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 ฮ้อน
ครับ
<laughs> สบายอย่างนี้เลยค่ะ
ครับ
ขับคูโบต้า นะขับขับรถนะรถเกี่ยวคูโบต้าตู้แอร์ร้อนไหมคะพี่
ครับ ไม่ร้อนครับผม
ไม่ร้อนบอกเลยนะไม่ให้ร้อนนะคะ
<laughs>
เออบ่ร้อนบ่ฮ้อนเออ
ครับผม
อันนี้ ไม่ได้มาเซอร์ไพรส์นะ
ครับผม
ไม่ได้มาเซอร์ไพรส์นะคะ นัดพี่สมบูรณ์ไว้แล้วนะคะ ว่าเราจะมีการมาสัมภาษณ์กันนิดนึง ไม่ใช่เสียงว่าเราจะมีการพูดแนะนำนะคะ เกี่ยวกับ Getztrac นะคะ Getztrac นะคะ
ครับ
ข้อมูลดีๆสำหรับลูกค้าคูโบต้านะคะ แล้ววันนี้ก็คือมาหน้างานนะคะ ได้เห็นแกทำงานอย่างจริงจังเลย แต่ไม่ต้องไปห่วงแกนะคะ แกอยู่ตู้แอร์ตลอด โอ้ยังรอเออสุดยอดนี่บอกว่าถามว่ามี่มีอะไรหล่นไหมคะหล่นไหม
<laughs> สุดยอดครับผม
ไม่มีนะคะพี่
ครับผม
มีนี่เป็นฝักเลย
ครับผม
เป็นฝักเลย
เม็ดไม่มีครับผม
เม็ดไม่มีเพราะสีไปหมดแล้วนะคะ
ครับ ครับ
รู้จริงนะคะ รู้จริงทำจริงนี่เลย สุดยอด วันนี้ใส่เสื้อคูโบต้าเลยนะเนี่ยเชิญค่ะพี่มา
ครับผม <laughs> ก็ โอเคครับผม
เชิญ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 เอาเอาเอางานกันเอางานกัน
ครับผม
ก็วันนี้นะคะ จะมาเยี่ยมพี่สมบูรณ์ แล้วก็มาเห็นหน้างานว่าพี่สมบูรณ์ใช้รถจริงอะไรจริง โอ้ยเออไม่ต้องว่ายากหรอกนะเฮามาอ่าแนะนำก่อนเลยแนะนำก่อนเลยมาอ่าพี่สมบูรณ์เนาะ
ครับผม
อ่าพี่สมบูรณ์
ครับผมผมสมบูรณ์ชาญผู้เขียวครับผม
โอ้ชานภูเขียวนามสกุลก็บ่งชี้
ครับ ครับนามสกุลกระบงจี้ว่าเรามาใช้จากชัยภูมิแน่นอนครับผม
ชัยภูมิแน่นอนเลยค่ะ
ครับผมอยู่อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิครับผม
ผม โอ้มาอยู่นี่งานเรายัง
กาสิบสองปีแล้วครับ
สิบสองปี
ครับผม
มีเมียอยู่นี่
ครับผมพอดีกันได้แฟนอยู่เพื่อน
ฮะพ่อกันอยู่จังไหนพ่อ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 กันอยู่เนี่ยื
อ ม
ความลับเป็นเหตุสังเกตได้
<laughs> ครับผมก็ ยังว่าครับผมผู้ใหญ่ติดต่อคือกะเลยมาเออกะเลยได้มาเห็นกันนะครับ
เอ อ บุพเพสันนิวาส
ครับผม
เนาะใครสิพ่อกันกับพ่อเฮาพ่อกันแล้วด้วย
ครับผม <laughs> ครับผม
แต่อยู่แพร่กับอยู่ชัยภูมิเด้อค่ะ เป็นดองกันเนาะมาอยู่นี่กี่ปีแล้วสิบปีเนาะ
ครับผม สิบสองปีแล้วครับผม
สิบสองปีนี่เอาใส่เสื้อสีส้มนี่หมายความว่าหยัง
ครับผม ลูกค้าคูโบต้า
ลูกค้าคูโบต้าอุ้ยมี
ครับผม วี ไอ พี ด้วยครับผม <laughs> ครับ
วัด ของมันแน่อยู่แล้วเอ อเออเออเอออ่ะ ตั้งแต่มาอยู่บ้านมาอยู่ยังอยู่แพร่นี่เขาเป็นลูกค้าคูโบต้าอย่าง
ของเป็นคูโบต้าของคูโบต้าแท็กนี่ครับผม
เออคูโบต้าแท็กนี่เนาะเขามีรถกี่คันอ่ะเขาบอกว่า
ครับผม มีการรถเกียวสองคันรถไถ
รถเกี่ยวสองคันนะคะ
ครับผมรถไถสองคันครับ
รถไถสองคันนะคะ
ครับผม
Okay.
รถดำอีกสองคันครับผม
รถเก่าอีกสองคันนะคะเออบ่ได้บ่ได้มาเด้อค่ะบ่ไม่ไม่แรงแรงไม่จริงมาแพร่ไม่ได้นะคะมาแพร่นี่สี่คันแล้วนี่ที่เห็นเนี่ยโอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอดนะคะ
<laughs> ครับ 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 <laughs> ครับ
แล้วก็มาเจอกับเกษตรกรตัวจริงนะคะพี่สมบูรณ์นะคะกับเป็นลูกค้าเฮานะคะ
ครับ
แล้วก็วันนี้นะคะมานำเสนอเรื่องดีๆนะคะก็
ครับ
เกี่ยวกับอ่า Getztrac เนาะ
ครับผม
โอเค
Okay.
Getztrac นะนะคะก็ถามก่อนถามก่อนถามก่อนช่วงนี้นะคะราคาเป็นยังไงมั่ง
ครับผม ช่วงนี้ข้าวโพดก็ ถือว่าถืออยู่ครับผม
ถึกอยู่
ครับ
<laughs> ถึกใจหรือถึกยัง
มันราคาถูกครับผม
<laughs> ราคาถูกนะคะ
<laughs> ครับผม
เขาล่ะจะเดี๋ยวเกี่ยวเข่าจะเห็นเห็นเกี่ยวกับโพดนี่เกี่ยวเข่าแล้วยัง
เกี่ยวเขาอีกคันหนึ่งครับผมคันหนึ่งไปเกี่ยวเขาธรรมดานี่มาแต่กันถึงสองคันนะครับผม
อ๋อ อ๋อแยกวงเนาะ
ครับเดี๋ยวนี้แยกวงไปเกี่ยวเขา
แยก แยกวงอันนึงใส่หัวเกี่ยว
ครับผม
อันนึงใส่หัวเกี่ยวเขาอันนึงใส่หัวเกี่ยวข้าวโพดเลยโอ้สุดยอดอันนี้มันต้องแบ่งงานกันเลย
ครับผม ครับผม นะ ครับผม
เออเพราะว่าโอ้ในในเมื่อมันเป็นฤดูกาลเดียวกัน
ครับผม
นะคะเราก็แยกวงเลยสองคันซะ
ครับผม ครับผม
จบอืมเสร็จทีนี้นะคะ
จบนะครับ
ก็ อ่า Getztrac เนี่ยเราพูดถึง Getztrac เนาะ Getztrac เนี่ยนำเสนอถึงเรื่องของอ่า ลูกค้านะคะ
ครับ
ที่สามารถห้องหาเขาได้
อืม ครับ
นะถ้าบอกสมมติว่าใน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 บริเวณบ้านเขาเนี่ยประมาณยี่สิบกิโลนะยี่สิบกิโลเนี่ย
ครับผม
ลูกค้าเนี่ยห้องหาเขาติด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 อยากให้มาเกี่ยวแน่ให้มาเกี่ยวแน่เขาก็พอพอเบิ้งเลยอ้าวบ้านยายอันนี้เขาโทรไปหาเขาเลยด้วยเนี่ย
อืมครับ ครับผม อ
อืมนี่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 นำเสนอเลยนะคะ
ืมครับผม
Getztrac โครงการดีๆนะคะของสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นนะคะหาโอกาสให้เกษตรกรนะคะและผู้ใช้รถนะคะผู้เกษตรกรนะคะและผู้ใช้รถนะคะเพื่อให้มาเจอกันนะคะเราจะได้สร้างงานนะสร้างโอกาสด้วยกันค่ะอันนี้ง่ายๆเลยนะคะเพียงโหลดแอปพลิเคชันนะคะของ
ครับ Okay.
Getztrac Kubota เลยนะคะเขาจะมาอย่างนี้เลยค่ะนะคะแล้วจะมีข้อนำเสนออย่างนี้เลยนะคะ
Getztrac Application จ้างรถเกี่ยวข้าว และรถเตรียมดิน พร้อมให้บริการแล้ว คุณเคยไหมถึงเวลาต้องเกี่ยวข้าว แล้วยังหารถเกี่ยวข้าวไม่ได้เลย เจ้าที่ใช้ประจำก็ดันไม่ว่าง จะหาคนใหม่ก็ไม่รู้จักใคร ฝีมือก็ไม่รู้ว่าดีไหม ราคาจะแพงหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไหนจะข้าวล้ม ฝนตก น้ำท่วม ข้าวราคาดีก็ต้องรีบขายแล้ว จะรอก็รอไม่ได้ Getztrac พร้อมแล้วที่จะช่วยคุณแก้ไขปัญหาเหล่านี้ ด้วยระบบการจัดหาเครื่องจักรทางการเกษตร พร้อมคนขับมืออาชีพ ในราคาที่เหมาะสม และตรงตามวันเวลาที่นัดหมาย เพียงยกมือถือของคุณขึ้นมา ไปที่หน้า Play Store ค้นหาคำว่า Getztrac แล้วติดตั้ง ใช้งานง่ายด้วยเมนูภาษาไทยทั้งหมด ลงทะเบียนด้วยเบอร์โทรศัพท์มือถือ เลือกประเภทรถที่คุณต้องการ ระบุขนาดและที่ตั้งแปลงนา เลือกวันและช่วงเวลาที่ต้องการ และกดยืนยันการจองได้เลย ระบบจะทำการจับคู่รถเกี่ยวคุณภาพในเครือข่ายที่พร้อมบริการให้กับคุณ เมื่อมีคนรับงานแล้ว คุณก็แค่รอรถเกี่ยว มาตามวันและเวลาที่กำหนด เพิ่มความมั่นใจด้วยการแจ้งเตือนสถานะทุกขั้นตอนผ่านโทรศัพท์มือถือ เพียงเท่านี้คุณก็มั่นใจได้เลยว่า คุณจะได้รถและงานที่มีคุณภาพอย่างแน่นอน นอกจากนี้เรายังมีบริการแจ้งพยากรณ์อากาศ ราคาสินค้าการเกษตร แจ้งเตือนโรคพืชและโรคแมลง เพื่อให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของเกษตรกรยุคใหม่กันได้แล้ววันนี้กับ Getztrac สะดวกมั่นใจ ดูแลเกษตรกรไทย
อ่าพี่สมบูรณ์เป็นไงมั่ง
ครับผม
นะคะ
อืม
เป็นไงพอได้บ่
ครับผมดีครับผม
เออนี่โอกาสเลยนะนี่
อืมก็ดีครับผม
นี่
มีโครงการดีๆขึ้นมาแนะนำเนี่ยครับผม
ดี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 เออเออเออนี่นี่ Getztrac เลยนะโหลดเลยโหลดเลยเอาขอมือถือนะ
อืม ครับ ครับ นี่ครับผม
โอ้
มือถือรุ่นเก่า
<laughs> จะรุ่นเก่าหรือรุ่นไหนนะคะ ถ้ามีใช้แอปนะคะ สามารถโหลดได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Android นะคะ หรือสมาร์ทโฟนอย่างอื่นนะคะ
เออ
สามารถโหลดได้เลย กดเข้าไปเลยค่ะ แล้วแล้วมันมียังมี
โหลด Google กันครับผม
โอ้ลูก Google ก่อนนะ
ครับ
อ่า ได้แล้วเห็นไหมคะ Getztrac ของเรานะคะ แค่นี้เราก็ได้ Getztrac แล้วนะคะ เดี๋ยวเรานะคะ จะทำโอกาสนะคะ ให้เรามีเงินขึ้นมาได้นะคะ โดยโหลดง่ายๆ Getztrac นะคะ
ครับ
นะคะ โอเค
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
อ่าครับผมขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ